สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการรีวิว Beyblade X FoxBrush 02 ครับ ก็มารีวิวกันต่อนะครับกับ CX-06 Random Booster FoxBrush นะครับผมครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้รีวิวตัว 03 ไปแล้วนะ ครั้งนี้เรามารีวิวกันกับ 02 นะครับผมหน้ากล่องนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิมเนาะก็ยังคงเป็นกล่องสุ่มนะครับ ตัวนี้เนาะ เป็นตัว CX 3 Layer นะครับผมด้านหลังของกล่องนะ ก็ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับผมสีดำเนาะ นี่นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ากล่องนี้เนี่ยผมให้เขาสุ่มมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดีกว่า มาแกะเช็คของกันเลยนะครับผมว่าตัวนี้เป็น 02 แน่ไหมนะครับ มาแกะออกมาแล้วนะ อันนี้ก็เป็นคู่มือนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ดูก่อนว่าโค้ดอยู่ตรงไหน <laughs> นี่นะครับผม CX-06-02 นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวสีดำอย่างแน่นอนแล้วนะ เอาออกมาปั๊บ เก็บกล่องไปปั๊บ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 วางไว้ก่อนนี่แล้วก็ มาดูของเราในซองสุ่มตรงนี้ ยังคงเป็นสีดำนะครับสำหรับซองสุ่มเนาะนี่ มาแกะเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ หาไม่เจอเงียบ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 เรียบร้อย ชึบอ่ะลองมาก่อนนะ ชึบเอาไม่ออกทุกคน อ่ะเริ่มจากชิ้นนี้แล้วกันนะตัวบิดนะครับผม บิดอันนี้เป็น ดิสบอลนะครับเป็นบิดเก่าเนาะ สีดำนะครับนี่ดิสบอล นี่นะครับเฟืองโหมันดำจนมองไม่เห็นเลย เนี่ย โอ้โห เห็นปะ <laughs> คือมันดำจนมองไม่เห็นนะว่ามันมีกี่เฟืองนะครับผมก็เป็นบิดดิสบอลปกติเนาะความสูงก็2นิ้ว เหมือนเดิมนะครับผม ต่อมากับตัวรัชเชต ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันเคยมีไหมอ่ะกับตัว 0-80 นะครับน่าจะหนาน่าดูเลยทีเดียวเชียวนะสำหรับตัวนี้นี่นะครับ หนาตับเลยทีเดียวเห็นป่ะ ก็เป็นสีดำอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็หนามากด้วย ไม่มี เหลี่ยมอะไรเลยนะครับเป็นกลมๆเลยนะสำหรับตัว 0-80 ตัวนี้นะครับผม สุดท้ายกับตัวเบลด เงียบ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  นี่มาแล้วกับ FoxBrush สีดำหูดำสนิทเลยทุกคน ดำแล้วก็ตัดสีขาวนิดนึงนะครับโหมันดำทั้งลูกเลยอ่ะเนี่ย แต่ตัว combo blade เนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คงจะเป็น ยังคงเป็นไม่ใช่ก็คงจะเป็นยังคงเป็นตัว Lock Chip Flock นะครับ ออกมาสินี่นะครับ Lock Chip Flock นะแล้วก็ตัว main blade เนี่ยก็ยังคงเป็น brush นั่นเองนะครับผม นี่นะครับแล้วก็สุดท้ายกับ ตัวAcid Blade กับตัว Jackie นะครับผม ออกมาแล้วทั้ง5ส่วนนะครับดำปีเลยตัวนี้ดำดำมาเมี่ยมเนี่ยเห็นปะ ดำมากนะทุกคนก็เดี๋ยวผมไปชั่งน้ำหนักนะครับเพื่อนๆจะได้เอาไปโมกันต่อนะปะ มาชั่งน้ำหนักกันนะครับก็เริ่มจากตัว Lock Chip Flock แล้วกันนะครับผมจะอยู่ที่ 1.8 กรัมครับแล้วก็ตัว Main Blade Brush นะครับผม30 เป๊ะเลยนะอันนี้เท่าเดิมเลยทุกคนผมจำได้ว่าครั้งที่แล้วก็30 เป๊ะเนาะ แล้วก็ Acid Blade Jackie นะครับ 4.9 กรัมครับผมมารวมกัน วาบลงไป แล้วก็ล็อก ชุบเรียบร้อยนะครับตัวเบลดของตัวนี้นะครับจะหนักอยู่ที่ 36.6 กรัมครับ แล้วก็ ratchet 0-80 นะ 7.5 กรัม แล้วก็มาลองรวมนะครับผม สังเกตรวม ratchet กับตัวเบรกก็สังเกตสีขาวๆตรงนี้นะครับแล้วก็ประกบลงไปใน ร่องที่เขามีไว้นะประกบไปแล้วก็บิด แก๊กตัวนี้แข็งทุกคนตัวนี้ค่อนข้างแข็งนะครับผมแต่ว่า ก็ยังมีช่วงข้อแคกอยู่เห็นไหมเนี่ย ฟังเสียง นะครับผม สองส่วนจะหนักอยู่ที่44 กรัม 44.1 กรัมนะครับผม สุดท้ายกับตัว ดิสบอนนะครับบิด 3.2 กรัมนะครับแล้วก็น้ำหนักทั้งลูกของ ฟล็อกบัตแจ็คกี้ 0-80 ดิสบอน <laughs> นึกอยู่จะหนักอยู่ที่เท่าไหร่วะ 47.4 กรัมนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสาย stamina เนอะเดี๋ยวเราไปลอง run test กันดีกว่านะครับว่าจะวิ่งเป็นแบบไหนนะ ฟล็อกบัตแจ็คกี้ 0-80 ดิสบอนนะครับก็เป็นเบหมุนขวา type stamina นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลอง run test กันดีกว่านะครับว่าจะหมุนนานขนาดไหนเนาะ 3 2 1 go shoot ก็เหมือนจะหมุนนานนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นดิสบอลมั้ง แล้วมันก็เลยแบบสมดุลไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ทำให้แบบ เสีย การทรงตัวไปนะครับผม โอเค เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้หมุนนานมากนะ ประมาณนาทีหนึ่งเนาะ ก็ใช้เวลา สักหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอลงไปแล้วเนี่ย เหมือน ปกติดิสบอลมันจะต้องแบบนิ่งนะใช่ไหม แต่นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมมันถึงแบบมีการแกว่งเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ตัวที่เราเอามาตีด้วยเนี่ย ก็เป็นตัว 03 เจ้าสีทองมาตีกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น balance ตัวนี้จะเป็น stamina เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวไหนจะยืนเป็นตัวสุดท้ายนะครับ งั้นก็มา test กันเลยเนาะ เอาสีทองลงก่อนแล้วกันนะวันนี้ ตีกันสนามเคลื่อนนะทุกคน ก็นัดแรกเป็นเจ้าดำชนะนะครับ เดี๋ยว นัดที่2เอาเจ้าดำลงก่อนบ้าง โอ้ยสุดท้ายแล้วเจ้าดำ burst ไปแล้วทุกคน นี่นะครับนัด2ก็เป็นเจ้าทองชนะนะ เจ้าดำ burst ไปแล้วนะครับผม โอเค วันนี้ประมาณนี้แหละ ก็จบลงแล้วครับสำหรับการรีวิว CX-06 FoxBrush -02 นะครับผมก็เป็นตัวสีดำเนาะเดินทางมาจะถึงตัวหลักแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปถัดไปของ Beyblade เนี่ยก็จะเป็นตัว FoxBrush 01 แล้วนะครับ ตัวที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรอคอยกันนะครับผมงั้นมา recap ตัวนี้กันหน่อยเนาะตัวนี้นะครับ FoxBrush 02 เนี่ยเป็นเบหมุนขวา type stamina นั่นเองนะครับผมก็เป็น บิดดิสบอลนะครับผมทำให้หมุนนานอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ ก็หลังจากที่ดู run test กันไปเนาะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะสุ่มเจ้าตัว CX-06 นะครับ ก็สามารถจิ้มสุ่มตรงที่มุมนี้ได้เลยนะครับผม และถ้าเกิดผมหาตัวที่มันเป็นเฉพาะตัวนี้มาให้เนี่ย ก็ เพื่อนๆก็ซื้อเฉพาะตัวนี้ก็ได้นะครับ จิ้มตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมลองหาดูให้นะครับผม วันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ